ฮะฮะฮะว่าไงนะว่าไงนะลุงว่าไงนะว่าไง คิดไงกับเพลงประเทศกูมีประเทศกูมี
มันเหมือนกับเป็นการรวบรวมข่าวประจำปีมากกว่าแค่ใส่เป็นทำนองเพลง
ก็จริงอะมันอาจจะเป็นสิ่งที่พวกเขาเรียกร้องและคิดว่าประเทศเราเป็นแบบนี้อะค่ะเขาก็เลยส่งสัญญาณมาด้วยเพลง เพราะว่าเหมือนเขาก็อาจจะมีใจรักในการทำเพลงแรป
หนูว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะค่ะ สิทธิ์ของทุกคนที่ว่าอยากทำเพลงหรืออยากออกความคิดเห็นอะไรอะค่ะ
ก็มันก็เป็นแค่เพลงครับผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
มันก็อาจจะมีความจริงหรือเรื่องไม่จริงบ้าง
หนูก็ยังคิดว่าไม่ควรจะ present สิ่งที่เป็นลบออกไป เพราะว่าถ้าแบบเพลงมันดังใช่ไหมคะ แล้วต่างชาติมันแบบอยากรู้ว่ามันแปลว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วมาแปลฟังมันก็เห็นด้านลบของประเทศมากกว่าอย่างเงี้ยก็แบบไม่ได้มีประโยชน์อะไร
มันก็น่าจะเป็นการแบบแสดงความคิดเห็นแบบเป็น opinion ของคนในสังคมเราอะครับให้คนดูเขาแบบตัดสินใจเองไปลองทำศึกษาข้อมูลดูว่าอะไรเป็นยังไงดีกว่า
ประเทศไทยก็มีด้านดีด้วยไม่ได้มีแต่ด้านเสียสะท้อนสังคมดีค่ะเขาก็พูดความจริง
ถ้านำเสนอความจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวที่จะต้องปกปิดอะไรอย่างนี้
หนูคิดว่าคนเราต้องมีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นนะคะ
คือมันเป็นสิทธิ์ของเราที่จะแสดงความคิดเห็นแล้วมันก็หนูคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเขาพูดความจริงอะค่ะ
เพราะว่ามันความ artistic liberty ที่ include มาใน music video เนี่ย มันเป็นความจริงอยู่แล้ว ซึ่งแบบคนไทยก็บอกว่าทำไมไม่พูดสิ่งดีๆกับคนไทยทำไมพูดแต่สิ่งแย่ๆ
ผมชอบนะครับ มันมี message ที่มันเป็นข้อความของหลายๆ คนในประเทศนี้ที่เขาไม่กล้าพูด แล้วเขามาแสดงออกถึงความคิดเห็นของเขาว่าประเทศนี้เขารู้สึกยังไง
เอาแล้วประเทศกูมีอะไร มีอะไร
ประเทศกูมีของกิน
ประเทศกูมีน้ำใจครับ
ประเทศกูมีรถซิ่ง
ประเทศกูมีสตรีทฟู้ด
ประเทศกูมีดีอะครับ แต่ว่าต้องมาดูเองครับ
ประเทศกูมีของกินอร่อยมาก
มีต้มยำกุ้งแล้วกันครับ
มีในหลวงค่ะ
ประเทศกูมีอาหารอร่อยที่สุดค่ะ
ประเทศกูมีรอยยิ้มแล้วกันค่ะ
ประเทศกูมีคนดีนะครับ
ประเทศกูมีคนที่น่ารักน่ารักเยอะๆค่ะ
ประเทศเรามีลุงตู่เหรอ